วิลลี่สมัยหนุ่มๆหล่อเกินต้านค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ครองใจแฟนคลับเต็มๆค่ะสำหรับวิลลี่แม็กอินทอชในอายุ 51 ปี สมัยก่อนต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่หน้าตาดีจริงๆและค่ะความฮอตความฮิตเนี่ยไม่ต้องพูดกันเลยทีเดียวในสมัยก่อนนั้นเจ้าตัวนั้นนะคะได้รับความนิยมอย่างมากค่ะ แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่รักครอบครัวจริงๆนะคะ แต่งงานกันมีทายาทแล้ว แล้วก็รักทายาทมากๆด้วยล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆ แต่ความหล่อต้องบอกว่ายังคงหล่อเหมือนเดิม จะเป็นยังไงในสมัยที่ยังเป็นหนุ่มลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ